<coughs> ไฟติดคอหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาละฮะ เราก็กลับมาอยู่กันใน Grow the Garden กันเหมือนเดิมนะครับในการอัปเดตมาใหม่ ซึ่งอัปเดตอะไรมาใหม่น่ะหรอก็ ตรงนะ ตรงอีเวนต์ มีตัวอีหยังก็ไม่รู้มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็จะเฉลยให้ฟังนะครับไอตัวนี้มันเป็นหมี นะเป็นอีเวนต์มาใหม่มาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วซึ่งอีเวนต์หมีผึ้งนี่เขาจะให้เราทำอะไรเหรอเขาก็จะให้เราเอาน้ำผึ้ง3อันหยอดไว้ตรงนี้และหาของมาวางไว้ตรงนี้นะครับพวกผลไม้ซึ่งอยู่ตรงนี้ที่มันเป็นผลไม้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ pollinate 24 ขีดเราต้องเอาวางไว้ตรงนี้นะครับและเราจะได้ของรางวัลนั่นก็คือการสุ่มดอกไม้โอ้โหถือว่าดีเลยนะแต่มันก็เกิดโอกาสยากอยู่เพราะว่าสวนผมอะแทบจะไม่มีบลูเบอร์รี่เลย นะครับมาเรามาที่ราชินีก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะซื้ออะไรดีอะซื้อการสุ่มดอกไม้นี่ทุกคนดูตรงนี้นี่ สวนผมมันใหญ่มากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งผมได้ปลูกต้นนี้ไว้นะครับเป็นต้นมะม่วงส้มเลย นี่แบบส้มๆผมปลูกมา3-4ต้นนะ3ต้นเนี่ยผมซื้อเมล็ดมาอีก1ต้นก็ได้มาจากเจ้าหอยทากนะครับตรงนี้เราก็ปลูกต้นไม้ไผ่แบบฟ้าผ่าแล้วก็แบบแช่น้ำแข็งด้วยนะครับโหขายราคาดีแน่ๆงั้นเราเก็บไปก่อนและอีกอย่างหนึ่งผมได้วางฟักไข่ผึ้งมาแล้วครับทุกคนมา งั้นเรามาดูกันไข่ผึ้งนี้เราจะได้ราชินีหรือเปล่า ทำการ สุ่มอีกอันนึง มาคราวนี้ครับสุ่มรัวๆเลย2อันก่อน เฮ้ยได้ผึ้งมาใหม่ ไอ้ผึ้งตัวนี้มันน่าจะให้ pollinate เยอะแน่ๆส่วนอีกใบหนึ่ง มาลุ้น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 ขอลุ้นด้วยลุ้นด้วย เฮ้ย ทุกคนผมได้มาแล้ว ราชินี ราชินีผึ้ง โอ้ โหอะไรเนี่ยนี่นายได้มาแล้วเหรอฉันได้มาแล้วตัวมันเริ่มเทิมเลย <laughs> เย้ ฉันก็ได้เหมือนกันนะได้เป็นเจ้าหมีผึ้งแต่ผมได้ราชินี <laughs> ทุกคนน้ำตาผมจะไหลแล้วว่า <laughs> อยากได้มากๆในที่สุดก็ได้แล้ว <laughs> โอเคเอาตัวนั้นออกดีเอาตุนออก ปล่อยราชินี เอาเม่นออกปล่อยผึ้งไหนดีอันนี้ผึ้ง1กิโล18อันนี้ผึ้งตัวเล็กโอเคเอาผึ้งนี้ด้วยกันนะปล่อยไปเลย <laughs> โชคดีฝุดๆไหนดูราชินี หูทุกคน ผมนี่ตัวใหญ่ยิ่งกว่าตัวในอีเวนต์อีกอะเนี่ยบินไปตรงไหนก็เต็มไปหมดเลย <laughs> โอเคเอาล่ะฮะเดี๋ยวเราจะมาเรียงกันก่อนนะอ้าวพวกนายมีอะไรกันฉันจะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครับคือไม่ให้ครับไม่ให้อ๋ออยู่นี่โอเคเดี๋ยวผมก็มาบอกก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ยผมว่าผมปีนไปข้างบนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวปีนก่อนปีนหนีนี่ปีนหนี เอายัง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ปีนโอเคเรียบร้อยเอาละฮะผึ้งล่าปกตินี้ผมขออ่านประวัติให้ฟังนะครับผึ้งล่าปกติ 65% และทุกๆ25 นาทีจะฝุ่มบินหาผลไม้และทำให้ติดสถานะ pollinate ทันทีโอเคนี่คือตัวแรกของเรานะที่เราได้มาส่วนตัวที่2ส่วนอันนี้อ่ะมันจะคล้ายๆกับผึ้งร่างธรรมดาเมื่อกี้นี้นะแต่จะลดเวลาเหลือแค่ 19.26 นาทีนะครับมีประโยชน์อยู่ ต่อไปก็ราชินีของเรา ราชินีผึ้งทุกๆ25 วินาที จะฝุ่มบินไปหาผลไม้แล้วทำให้ผลไม้ติดสถานะ pollinate ทันทีและอันที่2ทุกๆ30 นาทีจะรี cooldown ของสัตว์1ตัวในสวน โอ้อย่างนี้นี่เอง มีประโยชน์สุดๆราชินีเฮ้ยราชินีไปไหนอ๋ออยู่นี่โอ้โหมุดจากพื้นมา แล้วก็เราปล่อยตัวล่างตัวนี้เลย ปล่อยได้ไหมปล่อยไม่ได้แค่4ตัวในสวนผมตอนนี้จะมีผึ้งร่างธรรมดา1หอยทาก1แล้วก็ส่วนผึ้งอีกตัวก็เหมือนกันและก็มีราชินีมี4ตัวนี้นะครับ โอ้โหโชคดีมากๆเลยอะกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งมีไข่อีกฟองรออะไรครับตั้งไว้เลยแล้วผมไปซื้อไข่มาแล้วอีก2ฟองมาอ่ะ ตั้งไว้เลยเฮ้ยบรรยากาศกลางคืนนี่มันมีเหรอ อันนี้มันไม่ใช่กิจกรรมนกฮูกนะเนี่ยแต่ทำไมเขามีล่ะ ไม่รู้สิ ขอมาซื้อของก่อนดีกว่า ที่ผมจะซื้อพวกของตกแต่งนะฮะ ของตกแต่งอันไหนนะเจอแล้วอันนี้ฝุ่มดอกไม้22ต้น ขอให้ได้ดอกทันตะวันด้วยเถิด ฝุ่ม ได้ดอกเดิม <laughs> ดอกกุหลาบมีอีกเยอะไม่ต้องเครียด ต่อไป ดอกกุหลาบ เฮ้ยต้นอะไรครับเนี่ยอันนี้ปะอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่คาตะวันนี้ปะ เออใช่อันนี้แหละ อันเดิมฝุ่มต่อไปแล้วพวกนายมายืนกันทำไมครับ <laughs> เหงากันเลย อยากออกคลิปด้วยใช่ไหมไอ้เพื่อนนี่นายได้อะไรเหรอโอ้โหได้แต่อันเดิมๆแฮะทันตะวันทันตะวันฟ้าถู ครั้งนี้เราได้ราชินีผึ้งมาแล้วขอให้ได้คันตะวันด้วยเถิดฝุ่มต่อฟู่ต่อไปโหโอกาสได้ยากมากอ่ะขอให้ได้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 นะขอให้ได้นะอุ้ยได้ไม่ได้พันใหม่เหรอ อันนี้น่าจะอันเดิมครับ <laughs> อันสุดท้ายแล้ว <laughs> อันสุดท้ายแล้วอึ๊บ ได้อันเดิม ไหนดูซิอันนี้ อุ้ย อันนี้เป็นดอกฝีชมพูฮะ อยากได้ดอกทานตะวันน่ะทานตะวันนี่เบอร์แบบ 0.5 แล้วราชินีที่เราได้ล่ะ ราชินีที่เราได้คือเป็น 1% อ๋อ Grow the Garden ได้อัปเดตมาใหม่ นี่ครับ เขาได้เพิ่มดอกไม้ขาย เมล็ดพันธุ์นี้มีเมล็ดพันธุ์ชื่อว่าเมล็ด ลาวเวอร์ดอร์ แล้วก็อันต่อไปเป็นเมล็ด น้ำหวานนะครับ ผมซื้อมาแล้ว2อันนี้ นะ เราอ๋อเป็นดอกลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์4อัน ดอกเมล็ดน้ำหวาน9อัน เราปลูกตรงไหนดีเอ่ย เฮ้ย เรามาปลูกนี่ดีกว่าครับ สวนดอกไม้นี่ก็คือสวนดอกไม้ผมเอง ปลูกข้างหน้าไปเลย และดอกน้ำหวานจะปลูกฝั่งนี้ไว้เลยครับ ปลูกปึ๊บปึ๊บ ผมว่าดอกกุหลาบเราไม่จำเป็นต้องปลูกหรอกมั้ง ใช่ตัดออกก่อน ตัดออกแล้วก็มาปลูกเมล็ดพวกนี้แทนปึ๊บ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  เฮ้ย ต้นใหญ่อยู่นะ อันนี้เราก็ลดไปเลยครับ ผมมาเอาต้นนี้ออกดีกว่าครับ ต้นแอปเปิลเพราะว่าฝั่งนู้นเรามีแอปเปิลเยอะแล้ว ราชินีครับบัง <laughs> บังครับผม เวลาจะหมดนั้นเรามาดูเมล็ดขายก่อน ในช่วงเวลากลางคืน4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะ พวกเมล็ดระดับสูงอ่ะ เขาจะเริ่มขายทันทีเลย เหมือนเมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนผมซื้อเมล็ดองุ่น2ลูกเลยนะ เมื่อคืน แล้วก็ซื้อเมล็ดนี้ด้วย1อัน และมีอัปเดตเข้ามาใหม่อีก3อย่างนะครับ ปืนเรดาร์เดน สแกนเก็บผลไม้ ผสมเกสรบริเวณใกล้เคียง อุ้ยมันผสมเกสรเลยเหรอ อย่างนี้ก็ดีสิ อันต่อไปพลังงานน้ำหวาน ดึงดูดผึ้งให้มาที่ผลไม้บริเวณใกล้เคียงเพื่อผสมเกสร สปีกเกอร์น้ำผึ้งควบคุมพืชใกล้เคียงด้วยน้ำผึ้งนาน1นาที ดีนะผมซื้อมา อ่ะไม่เชื่อดู นี่ซื้อมา1อัน แล้วก็มีกระถางเขาได้อัพมาใหม่ ถ้าเราจะซื้ออ่ะให้ไปซื้อกับร้านผู้หญิงคนสวยคนนี้ที่เราไปซื้อกระถางดอกบัวเมื่อกี้นี้นะครับ กระถางนี้มันเขาจะให้เราปลูกต้นไม้แล้วเอาสามารถเอาไปให้เพื่อนได้ ไหนนะ นี่ไงมี5อัน โอ้โห ผมนี่ซื้อแต่ของดีๆมาเพียบเลย ในกล่องสุ่มนี้จะมีของตกแต่งสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ ก็มีอะไรบ้าง 26 ก็ได้เป็นถังน้ำผึ้ง 21% ได้รังผึ้ง 21% ก็ได้ถังผึ้ง 16% จะได้เห็ดผึ้งนะครับ แบบยาวๆเลย 11% จะได้รูปปั้นผึ้งแห่งราชินี 5% จะได้น้ำพุน้ำผึ้ง โอ้โห นี่มันเต็มไปด้วยน้ำผึ้งกันเนี่ย มากดปุ่ม แป๊บนึงนะ ผมกดปุ่มไปยังอะ ใช่เหรอ อ๋อ พอเราวางปุ๊บอีก10นาทีมันก็จะเปิดให้เรา โอเคได้ วางก็วาง วางเป็น lucky block เลย ไม่เอาไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แหละฮะ นี่จุดกึ่งกลางตรงนี้เลย นี่วางไปเลย นี่ครับ มันกำลังผสมเกสรอยู่ โอ้โห ลองยิงตรงนี้ดู ปึ๊บ ยิง นี่ไงเจอแล้ว ผสมเกสรแล้ว อ๋อ มันเราไม่ได้ยิงก็ยิงตรงนี้ ปึ๊บ เอาใหม่ ปึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้ ทำไมอ่ะ มันไม่เป็นเกสรนะ ผมงง อ๋อ นี่ไง จริงด้วย ผมเก็บมาแล้วเกสรทั้งหมด อ๋อ คือมันเก็บเองให้เราเลย ทุกคน แล้วมีเกสรที่แบบว่าผสมผสานหลายอย่างมากนะเนี่ย ผสมนั่งกลางคืนแล้วก็เกสรแล้วก็ฟ้าผ่า เยี่ยมเวอร์มา และการอัปเดตนี้เขาให้เวลา 30 วินาที ในการ ให้น้ำผึ้งนะครับ ซึ่งให้เวลาไวมาก ดีกว่า 2 นาทีเยอะเลย โอ้โห นี่ดีอ่ะ แต่มันใช้ผมว่ามันใช้ได้แค่รอบเดียวอ่ะ ส่วนอีกหลายๆรอบเนี่ย เราเอาไปใช้ตอนอื่นดีกว่าครับ เกสรมา นี่ก็เกสร นึกถึงการ์ตูนผึ้งเลย ลูกกระผม ตอนนี้กิจกรรมน้ำผึ้งเรา ไม่ได้ยากมากๆแล้ว แบบกลายเป็นง่ายไปแล้วอะฮะ ดอกลาเวนเดอร์เราปลูกฝั่งไหนดีอะ แถวนี้มันก็ดูเยอะแล้วนะ มา เรามาปลูกตรงนี้กันเถอะ เดี๋ยวถ้ากิจกรรมผึ้งมันไปแล้วอะ มันก็จะไม่กลับมาอีก แล้วพวกเมล็ดปุ๋ยอาจจะหายาก เอาหวัดดีเพื่อนหวัดดี ฉันมาอวดอะเนี่ยดูดิ <laughs> เอาว่าไงว่าไง ไหนหน่อยอุ้ย thank you มาก ขอบคุณขอบคุณ อ๋อ ทุกคน พอเราเก็บปุ๊บมันได้รวดเดียวฮะ อ๋อ นึกว่าจะแบบจะฟอร์มอนมาเพิ่ม ไหนลองเอาไปขายดูซิว่า เราจะได้กำไรสักเท่าไหร่กัน ลุง อ๋อ ว่าไงว่าไง โอ้ย ไม่ได้มานานมากเลยนายเนี่ย ผมเอาดอกลาเวนเดอร์มาขายลุง อ๋อ ลาเวนเดอร์เหรอ อันไหนล่ะ อยู่ไหนนะ ดอกลาเวนเดอร์ นี่ครับลุง ดอกลาเวนเดอร์นี้ มันขายได้เท่าไหร่ลุงกิโลนึงอะ เนี่ยเหรอ มันขายได้ประมาณ 40,000 กว่าบาทเนี่ย โอ้โหลุงมันขายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใช่อะพี่เนี่ยเป็นของของกิจกรรมอีเวนต์ผึ้งเลยนะ แล้วก็มาได้ขายได้ราคาดีสุดไปเลย ผมมี ลูกดี 41 กิโล ซึ่งมันลูกเยอะมากเลยนะ แต่มันเราได้แค่รอบเดียวเองอะซึ่งมันน่าเสียดายมากๆเลย ถ้าผมเอาไปให้คนอื่นมันก็ดีอยู่ เฮ้ย ผมเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้นดีกว่าครับทุกคน ที่เขารดน้ำให้ โอเคอะ เอาไปเลยนี่ เอาไปเลยไปเลย ให้ โอเค <laughs> มาเดี๋ยวผมขอมาจัดบ้านก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับ มันวางข้างหน้าได้กี่เมตรอะ วางได้เมตรหนึ่ง โอเคเมตรฝั่งนี้ ผึ้งเราเอาไว้ตรงกลางนี่ปุ๊บ ปึ๊บอาณาจักรผึ้ง นี่ดูดีเวอร์แต่บ้านเขาแบบเขาวางเป็นเสาแล้วก็วางเป็นเรียงเป็นน้ำผึ้ง3ชั้นของเราจะเรียงตามเขาดีไหมอ่ะ มันดูสูงไป นี่เฮ้ยดูดีเรียงแบบนี้แหละ <laughs> อย่างกับเราติดโคมไฟใน Minecraft ยังไงไม่รู้แล้วไอ้ที่เราซื้อมา อ๋ออันนี้มันเป็นรั้วกำแพงมันไม่ใช่ตรงปูน ซื้อมาผิด โอเคทุกคนเรามาปิ้งย่างอาหารกัน จะปิ้งฝั่งไหนดีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาโอเคปิ้งตรงนี้ดีกว่าย่างไก่สดๆที่เราเอาชิคเก้นไปย่างมาที่ซื้อเมื่อผิดขาดพาร์ทที่ก่อน <laughs> มะม่วงเราก็ติดน้ำผึ้งแล้วนะครับทุกคน เย้โอ้โหทำไมผมโชคดีขนาดนี้ และตอนนี้สวนผมก็มีกองทัพผึ้งมา3ตัวแล้วนะครับโชคดีสุดๆเลยแล้วก็เขาได้อัปเดตมาใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้เลยเราสามารถกดไลค์ให้กับคนอื่นๆได้กดไลค์ให้กับสวนอื่นได้นะครับโหสวนเพื่อนเราเยอะแยะแต่ทำไมสวนเราแค่4ไลค์เองไม่สวยเหรอสวนเรา หากสวนเราสวยก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ โอเคครับหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ขอพักกันเป็นเท่านี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย